จริงแล้วภาพของเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ถูกมองเป็นภาพคาสิโน ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยนะคะ ความตั้งใจของเราคือ Entertainment Complex คือ ไปได้หมดลูกเด็กเล็กแดง ไปได้หมดใน Entertainment Complex นี้ ซึ่งมีทุกอย่างอยู่ในนั้น สื่อมวลชนอาจจะเคยได้ฟังอยู่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้พอมันไฮไลท์คำว่าคาสิโนมันไม่ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่ากลายเป็นว่า legalize คาสิโนทั้งประเทศ ถูกกฎหมายหมดมันไม่ใช่เลย มันเรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex คือว่ามีคาสิโนในนั้น ให้ license ในนั้น ถูกกฎหมายในนั้น ไม่ได้แปลว่า ทุกใช่ไหมคะกฎหมายถ้าจะมีในนั้นเนี่ยถูกกฎหมายในนั้น ไม่ได้แปลว่าทุกที่ทุกทางต่อจากนี้ หมด วันนี้ก็เมื่อกี้หลังประชุมครม.นะคะ ก็ได้มีประชุมร่วมกันนะคะ ของหัวหน้าพรรค ร่วมรัฐบาลนะคะ ทุกๆพรรคก็ได้คุยกันเรียบร้อยนะคะ เราก็เล็งเห็นถึง เรื่องของปัญหาหรือเรื่องของวิกฤตต่างๆ ที่ประเทศเรากำลังประสบอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแผ่นดินไหวที่ผ่านมา ในเรื่องของการเยียวยาต่างๆนะคะ ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็ออกมาแล้วนะคะ ว่าดูแลแน่นอนนะคะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ แล้วรัฐบาลก็จะดูในเรื่องของการยกเว้นกฎเกณฑ์ต่างๆ ด้วยเพื่อจะสามารถช่วยพี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการพิจารณาค่ะ และที่สำคัญก็ยังมีเรื่องของ tariff เรื่องของภาษี เรื่องของอเมริกานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีการประชุมกัน บ่ายนี้นะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวจะ แจ้งอีกทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในวาระต่างๆที่ได้สรุปร่วมกัน ก็เล็งเห็นถึง เรื่องของวิกฤตต่างๆ อย่างที่แจ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นๆเนี่ยก็คงจะรอได้นะคะ แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็ต้องรีบในการแก้ปัญหาก่อนนะคะ ก็พรรคร่วมก็ได้คุยกันหมดแล้วนะคะว่าจะดำเนินการยังไงต่อกันบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือเห็นตรงกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนที่เกิดวิกฤตแล้วหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีเรื่องของการ ไม่เห็นกันไม่เห็นตรงกันหรืออย่างไร ก็ได้นั่งคุยกันในทุกๆขั้นตอนนะคะ
คือเรื่อง Entertainment Complex นี่จะเลื่อนพิจารณาพรุ่งนี้เหรอความหมายท่านนายก
ค่ะ ก็เดี๋ยวดูว่าในสภายังไงต่อเดี๋ยวจะดูแต่ว่าจริงๆในเรื่องของพรรคร่วมที่คุยกันก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องที่เร่งด่วนก่อนนะคะ
ท่านนายกกำลังคิดจะดึงกลับมาพิจารณาใหม่นะครับตัวร่างกฎหมาย
อ๋อในเรื่องของการเราอะไรนะคะ ไม่ใช่เราไม่ได้ จะดึงไม่ได้ถอนไม่ได้ดึงกลับมานะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าระหว่างนี้ก็รับฟังความคิดเห็นได้เรื่อยๆนะคะ ว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วก็จริงอยากจะบอกว่าอย่างเรื่องที่ เกิดขึ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยรัฐบาลก็คือเล็งเห็นว่าเราควรจะเรียงเรื่องว่าเรื่องไหนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราทำตาม process มาบางเรื่องเราก็ไม่ทราบว่าจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะอย่างเรื่องแผ่นดินไหวอย่างเงี้ย
ท่านนายกว่าเลื่อนนี่คือเอาไปเข้าวาระ ประชุมสัปดาห์หน้าเลยใช่ไหมเพราะมันก็เหลือแค่2 วัน
ค่ะ
ท่านนายกคะส่วนในระหว่าง
เดี๋ยวนะ
ในระหว่าง
เดี๋ยวเรื่องในสภาเดี๋ยวจะให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องตอบในเรื่องของสภาอีกทีหนึ่งนะคะ
หมายความว่าในระหว่างนี้เนี่ยรัฐบาลเองก็จะรับฟังความคิดเห็นมากขึ้นซึ่งวิธีการรับฟังเนี่ยจะเป็นรูปแบบไหนคะ
ก็คงต้องมีการนอกจากรับฟังพูดคุยแล้วเนี่ยนะคะคงจะต้องมีการ ชี้แจงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยในเรื่องของการทำความเข้าใจอย่างที่บอกว่าเราจะอธิบายงั้นนี้เนี่ยจริงแล้วภาพของเรื่อง Entertainment Complex เนี่ย ถูกมองเป็นภาพคาสิโนซึ่งอันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจของเราเลยนะคะความตั้งใจของเราคือ Entertainment Complex คือ ไปได้หมดลูกเด็กเล็กแดงไปได้หมดใน Entertainment Complex นี้ซึ่งมีทุกอย่างอยู่ในนั้นสื่อมวลชนอาจจะเคยได้ฟังอยู่แล้วนะคะซึ่งตอนนี้พอมันไฮไลท์คำว่าคาสิโนมันไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ได้บอกว่ากลายเป็นว่า legalize คาสิโนทั้งประเทศ ถูกกฎหมายหมดมันไม่ใช่เลยมันเรื่องเกี่ยวกับ Entertainment Complex คือว่ามีคาสิโนในนั้นให้ license ในนั้นถูกกฎหมายในนั้นไม่ได้แปลว่า ทุกสถานกฎหมายถ้าจะมีในนั้นเนี่ยถูกกฎหมายในนั้นไม่ได้แปลว่าทุกที่ทุกทางต่อจากนี้ หมด มันต้องใช้เวลาทำความเข้าใจในเรื่องรายละเอียดนี้ให้ชัดเจนนะคะเพราะอย่างเช่นแบบ มีการพนันกันข้างนอกระบบนอกกฎหมายเนี่ยมันสร้างผลเสียอีกมากมายนะคะที่ตอนนี้ที่มีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ได้เน้นเรื่องคาสิโนเป็นหลักด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าความตั้งใจเนี้ยถูกเรียกว่าเป็นคาสิโนแทน มันกลายเป็นว่าอ้าวแล้วอย่างอื่นที่เราจะสร้าง Entertainment Complex อันยิ่งใหญ่เนี่ยยังไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรัฐบาลก็จะรับผิดชอบเรื่องนี้ในการอธิบายในการสื่อสารให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่ามันแปลว่าอะไรกันแน่นะคะเพราะเราไม่ได้คิดว่าอันนี้มันคือการทำคาสิโนถ้าเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่แรกพรรคร่วมก็ไม่เห็นด้วยในการแถลงเป็นนโยบายรัฐบาลอยู่แล้วนะคะอันนี้มันเป็นการที่ทำในเรื่องของเม็ดเงินที่จะเข้ามาอย่างยิ่งใหญ่ ของเป็นเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องปากท้อง
ท่านนายกคะส่วนหนึ่งที่เราต้องเอาไว้เป็นลำดับต่อไปเนี่ยเป็นเพราะว่าหลายกลุ่มหลายก้อนเขาก็ออกมาคัดค้านแล้วก็เรียกร้องรวมถึงการ
ค่ะ
ร่วมลงชื่อเพื่อที่จะเสนอให้นายกรัฐมนตรีได้ทำประชามติด้วยไหมคะนี้ใช่เหตุผลนี้ด้วยไหมคะ
จริงๆรับฟังทุกฝ่ายนะคะรับฟังทุกฝ่ายแต่มันไม่ได้เป็นเหตุผลนี้อยู่แล้วแต่ว่าเราจะบอกว่าจริงแล้วอย่างที่บอกเนี่ยเราต้องอย่างเรื่องภาษีของทรัมป์ของอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่อง priority นะคะที่จริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออก หลายท่านผู้ลงทุนหลายท่านก็เป็นห่วงในเรื่องนี้ซึ่งมันจำเป็นในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องก่อนถึงได้จัดประชุมขึ้นแล้วก็ถึงจะต้องคุยกันในเรื่องนี้ให้มันชัดเจนแล้วก็มีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องที่มันเป็นเรื่องสำคัญและเป็น priority นะคะ
จะต้องมีการตั้งใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมในการที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนตรงนี้ไหมคะ
อ๋อ เอ๊ะในเรื่องของ tariff ใช่ไหมคะ
Entertainment เนี่ย
อ๋อโทษทีนึกว่าเรื่องภาษี เราต้องสื่อสารค่ะตัวดิฉันเองก็จะช่วยสื่อสารเรื่องนี้เองด้วยนะคะ
ท่านนายกครับแล้วไอ้ทางเลือกที่เสนอให้มีการทำประชามติด้วยไหมครับ
อะไรนะคะ อะไรนะ
ที่มีความคิดเห็นให้ทำประชามติกับ
เดี๋ยวรับฟังแล้วก็เดี๋ยวไปคุยกันในคณะว่าทำอะไรได้บ้างนะคะ โอเคมีเรื่องอื่นๆไหม
ท่านนายกเบาใจครับว่าไม่เหมือนกัน การมันก็รุมเร้าอะไรเรื่องนี้ด้วยเบาใจขึ้นมาพอถอนเรื่อง entertainment ไปแล้ว
ไม่ได้ถอนนะคะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ได้ถอนเรื่องนี้ ค่ะ มันเป็นญัตติด่วน มันเป็นญัตติที่มันด่วนแล้วมันสามารถอะไรมันมีญัตติที่ด่วนกว่านี้นะคะซึ่งจริงแล้วเนี่ยเราจะพูดเลยว่าอย่าง Entertainment Complex เองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรามองในเรื่องของปากท้อง เราไม่ได้มองในเรื่องของ Casino อย่างที่บอกนะคะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจสำคัญ เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เม็ดเงินใหม่ที่เราบอกว่าจะมีการจ้างงานใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเรามองเห็นโอกาสในการโตขึ้นของประเทศเราอย่างชัดเจนเราเห็นโอกาสในการที่จะจ้างงานเพิ่มมากขึ้นเป็นหลายร้อยหลายพันตำแหน่งนะฮะในที่ที่เดียวอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นตัวเลขเงินที่จะเข้ามาอย่างมากมายกับประเทศไทยของเราเกิด destination ใหม่ๆในการท่องเที่ยวนะคะเราเห็นมันมุมนั้นอีกมากมายมากกว่าแต่พอ ประเด็นที่ถูกบิดไปมาในเรื่องของการเมืองก็มีมากเช่นกันบิดไปบิดมากลายเป็นว่า รัฐบาลจะ มุ่งเน้นในการเปิด สถานที่พนันซะแล้วซึ่งมันไม่ใช่ความตั้งใจนี้เลยนะคะ
ท่านนายกไหนๆก็ขอถามเลยแปลว่าเรื่องคุณทักษิณก็ไม่มีจริงใช่ไหมที่
เรื่องคุณทักษิณเรื่องอะไรนะคะ
ขับร่วม
เนี่ยค่ะพรรคร่วมอยู่ครบแล้วค่ะสัมภาษณ์กันได้ทุกคนเลย
ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ขับก็ไม่มีจริง
คือจริงๆแล้วนะคะเราไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะขับไม่ขับไม่ใช่ คือจริงๆแล้วพรรคร่วมรัฐบาลจริงๆตัวดิฉันเองเนี่ยในฐานะของผู้นำรัฐบาลเนี่ยดิฉันอยากให้พรรคร่วมเกิดความสบายใจ และพร้อม ที่จะเห็นด้วยด้วยความเต็มใจอันนี้คือสิ่งสำคัญนี่คือการนำแบบดิฉันนะคะแต่ว่านำอย่างอื่นสมัยไหน ใครเคยเป็นไม่ทราบนะคะแต่สมัยของดิฉันเองเนี่ยดิฉันอยากให้ พรรคร่วมมีความเต็มใจ ในการโหวตในการเห็นด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลักที่ถูกต้องตามปกติเนี่ยพรรคร่วม ทุกพรรคเนี่ยเห็นด้วยตรงกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทำด้วยความรู้สึกว่า เห็นด้วยตรงกันแล้วก็พร้อมที่จะนำไปด้วยกันอย่างเต็มที่ 100% ทุกคนก็จะได้ทำงาน 100% นั่นคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ
ท่านนายกครับการเลื่อนเวลาพิจารณาออกไปเนี่ยมันใช่การซื้อเวลาหรือ ไปก่อน
มันเป็นการเรียงลำดับความสำคัญค่ะ